อ่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาทำการสอนเปิดการมองเห็นด้วยการเพิ่มยอดวิวนั่นเองนะครับของคลิปวิดีโอของแพลตฟอร์ม TikTok นะอ่าว่าการเพิ่มวิวนะครับหรือว่าการดันฟีดนั้นทำยังไงนะครับก็สามารถดูผมแล้วไปทำตามกันได้เลยอ่ะอย่างแรกให้ทุกคนนะเปิด Google ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะว่า เอ็น เอ็ม Dollar นี้นะครับให้ทำการคลิกเข้าไปอ่าแล้วตรงนี้นะครับก็กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับลิงก์เว็บไซต์ใช้งานจะอยู่อันแรกเนาะอ่าแล้วก็ชื่อผู้ใช้นะครับรหัสผ่านถ้าใครมีนะครับสามารถลงชื่อก็ใช้ด้วยได้เลยนะแต่ถ้าใครอยากจะลงชื่อก็ใช้ด้วย Google นะครับก็สามารถทำได้แล้วนะครับเนาะอ่าเขาจะมีล็อกอินด้วย Google กันแล้วนะครับอ่าแต่ใครไม่มีนะครับมาสมัครใช้งานกันได้เลยนะครับชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับทั้งสี่อย่างอ่าอีเมลก็สามารถมั่วได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงนะอ่าแล้วก็อย่าลืมติ๊กช่องนี้นะครับเมื่อทำการสมัครแล้วเนาะอ่าแล้วก็เล่นไปนะครับมินิเกมตามที่เขาบอกไปเลยนะครับเนาะประมาณนี้อ่าแล้วก็ทำการสมัครใช้งานได้เลยนะครับทำอะไรเสร็จแล้วเนาะแล้วก็ลงชื่อใช้งานกัน อ่าแล้วผมก็ได้ล็อกอินมาแล้วนะครับให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันนะครับหมวดหมู่จะเป็น Facebook นะครับ TikTok นะครับ Instagram อ่าแล้วก็เป็นอ่า YouTube นะครับ Telegram Twitter นะครับ Line Shopee นะครับก็จะมีหมดเลยนะครับทุกคนสามารถเลื่อนดูกันเอาเองได้เนาะตรงหัวข้อหมวดหมู่นะครับอ่าก็เอาตามที่ทุกคนชอบเลยนะครับเนาะอ่าผมก็จะมาในหัวข้อนะครับเป็นอ่า TikTok นะครับแล้วก็หาคำว่าเพิ่มยอดวิวเนาะตัวนี้แล้วดูตรงบริการบริการทุกคนเลือกเลยนะครับว่าต้องการ rate ราคาไหนนะหรือว่าจะเป็นอ่าเวลาไหนเนาะ อ่าก็จะมีลดเร็วมากนะครับไม่ลดลงนะครับอะไรต่างๆเลยนะครับส่วนผมก็จะเอาเป็นตัวนี้เนาะอ่าตัวนี้ไปนะครับแล้วเจอคำอธิบายนะครับให้ทุกคนอ่านคำอธิบายคำว่าโน้ตตัวนี้ก่อนนะครับหยุดอ่านก่อนนะครับเนาะอ่าเพราะว่าจะเป็นคำเตือนนั่นเองใส่ลิงก์ผิดนะครับไม่คืนเงินทุกกรณีนะครับเนาะอ่าหรือว่าไม่เปิดสาธารณะนะครับเขาก็จะไม่คืนเงินนั่นเองนะครับแล้วเจอหัวข้อลิงก์นะครับลิงก์ตัวนี้ง่ายๆเลยนะครับลิงก์คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเปิดการมองเห็นเนาะอ่าผมจะเอาคลิปวิดีโอนี้นะครับที่มี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับอ่าผมจะทำการก๊อปลิงก์ด้านบนนะครับแล้วก็เอาไว้วางเลย อ่าแล้วเจอหัวข้อจำนวนนะครับ อันนี้คือจำนวนยอดวิวนะครับที่เราต้องการจะเพิ่มนะครับ ผมก็ปั๊มขั้นต่ำไปนะครับของทางเว็บไซต์อยู่ที่หนึ่งร้อยเนาะอ่าผมก็จะปั๊มไปเลยครับหนึ่งร้อยอ่าพอค่าใช้จ่ายขึ้นมาทุกคนนะครับกดส่งไปได้เลยนะ อ่าระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดวิวเด้งขึ้นนะครับเนาะอ่าง่ายๆเลยนะครับมีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเองใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับในการสั่งซื้อนะอ่าแล้วก็ในที่ทำการรอนะครับขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะครับจะมีประวัติการสั่งซื้อบอกเราเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับสำคัญถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับสามารถก๊อปแล้วก็แจ้งเขาไปได้เลยเนาะเลขออเดอร์ตัวนี้นะอ่าวันที่และเวลานะครับบอกหมดนะครับหัวข้อลิงก์ค่าใช้จ่ายนะครับสถานะของระบบอะไรบอกหมดเลยนะครับเนาะประมาณนี้อ่าหัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับ
อ่ะการเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ สี่ ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับอ่าจะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะครับอ่าในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ แค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับอ่าแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นเนาะ แต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นสำหรับสแกน คิว อาร์ Code นะ อ่าเอาเป็นว่านะครับ ก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะ จนกว่าอ่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมา ให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับ ก็เงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับ รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน อ่ะแล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ จะเป็นของเว็บไซต์ที่เป็นดอลลาร์นะครับ มารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับ ไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอ่าอย่างที่ต้นคลิปนะครับอ่าทำไปเนาะอ่ามันจะขึ้นตรงนั้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเราติ๊กดาวไว้ สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับ ให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ อ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตั๋วตัวนี้นะครับให้ทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับ ที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ แค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลย เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้ หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับ สามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ copy ลิงก์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับ เติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะ เราก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในแต่ละหัวข้อของ เอ เอม เอ็ม Dollar นะครับ ก็หมดแล้วอ่าขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ
เอาละครับตอนนี้ยอดวิวก็ได้ทำการเด้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจาก พันห้าร้อย เนาะก็เป็น พันเจ็ดร้อย แล้วนะครับก็มีแถมกันมาให้มากเลยนะครับเนาะก็เพิ่มเป็นเท่าตัวเลยนะครับเนาะในการแถมตัวนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับต่อคลิปวิดีโอของเรานะครับมันก็จะยิ่งดันเข้าไปอีกนะครับเนาะ ถ้าใครน่าสนใจที่เพิ่มยอดวิวนะครับของ TikTok นะครับหรือว่าจะเป็นการดันโพสต์นะครับดันคลิปวิดีโอของเรานะครับก็สามารถมาทำรายการที่ตัวเว็บไซต์ตัวนี้ได้เลยนะครับเนาะก็จะมีหลากหลายให้ทุกคนเลือกเลยนะครับก็ลองมาใช้งานกันดูกันเนาะกดลิงก์ด้านล่างมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้นะครับด้านล่างวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับสวัสดีครับ